ไม่ใช่บริษัทจดทะเบียนใหม่ เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาด ตั้งแต่ปี 2537 ใช้เวลาอยู่ในตลาด10 กว่าปีแล้วแต่ว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกับ
พูดสิ่งที่ผม
นักลงทุนทั่วไปมากนักเพราะว่า
พูดถึงใครฟัง ไม่รู้
เราไม่เคยมาออกที่ OppDay เลย
ใครทำกันแน่
แล้วก็กิจกรรมทาง IR นั้น เราก็จะผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทเป็นส่วนมาก ไม่ได้มีเชิญนักวิเคราะห์ไปทำ Company Visit อันนี้ข่าวสารก็อาจจะ ไม่ทั่วถึงผู้นักลงทุนทั้งหมดนะครับ วันนี้ถือเป็นโอกาสดี ที่บริษัทจะได้ มาแนะนำตัวให้กับนักลงทุนทั้งหลายได้ทราบถึง บริษัทมีความเป็นมาเป็นยังไง จากนั้นส่วนแรกนั้น บริษัทก็จะ แนะนำความเป็นมาของบริษัท กิจกรรมต่างๆของบริษัทพร้อมทั้งผลิตภัณฑ์ และโครงการในอนาคต พร้อมทั้ง แนวโน้มของ อุตสาหกรรม หรือรายได้ของ บริษัทปีนี้มีตั้งเป้าหมายว่ายังไง นะฮะณวันนี้ มีผมซึ่งเป็น กรรมการผู้จัดการก็ตามชื่อที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับผมชื่ออนุโรจน์ครับ
จะทำนะ
แล้วก็ สิ่งที่ต่อไปนี้จะแนะนำความเป็นมาบริษัททั้งหมดเนี่ยจะมอบหมายให้คุณโรจน์พันธ์เสนีภากรไกรซึ่ง เป็นกรรมการรองผู้จัดการใหญ่สายงานปฏิบัติการก็จะรู้ความเป็นมาของบริษัททั้งหมด จะเป็นผู้ กล่าวบรรยายให้ทุกท่านได้รับทราบ พร้อมทั้งมีกรรมการอิสระ สองท่าน ก็คุณสักริน ซึ่งเป็นกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบ แล้วก็มีกรรมการอีกท่านหนึ่งคือคุณสัจจะสุขสงฆ์ ซึ่งเป็นการอิสระด้าน สรรหากำหนดค่าตอบแทนและบริหารความเสี่ยงซึ่งกำลังเดินทางมาคิดว่าอีกสักครู่คงจะถึงนะครับ ฉะนั้นถือโอกาสอันดีนี้ผมจะมอบหน้าที่ตรงนี้ให้คุณโรจน์พันธ์เป็นคนกล่าวแนะนำประวัติความเป็นมาของบริษัทให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับขอขอบคุณครับ
ครับสวัสดี ท่านผู้ลงทุนแล้วก็ นักวิเคราะห์แล้วก็ท่านผู้สนใจทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกท่านอุตส่าห์สละเวลานะฮะมา รับฟังการนำเสนอของเราแล้วก็ขอบคุณตลาดหลักทรัพย์สำหรับโอกาสที่ทำให้ TLUXE ได้แนะนำ ตัวต่อผู้ลงทุนในวันนี้นะฮะ สำหรับ agenda ของเราช่วงแรกเนี่ยผมขอ เราจะแบ่งเป็น4ตอนอย่างที่ท่านประธานได้เรียนไปแล้วก็คือ ช่วงแรกสำหรับ ท่านที่ยังอาจจะยังเพิ่งรู้จัก TLUXE จะได้ทราบ เบื้องหลังหรือว่าความเป็นมาของบริษัทเรารวมทั้งธุรกิจคร่าวๆนะฮะ ส่วนของคณะผู้บริหารก็อย่างที่ได้ แนะนำไปเมื่อสักครู่แล้วนะฮะก็จะมีคุณดรุโรจน์ มีผม แล้วก็ มีท่านที่ไม่ได้มาเป็นผู้บริหารอีกท่านหนึ่งก็มีคุณโทมัสวิลสัน แล้วก็มีคุณอาภาแล้วก็มีคุณลดานะที่เป็นผู้บริหารหลักของบริษัท บริษัท TLUXE ENTERPRISES จำกัดมหาชนเป็นบริษัทจดทะเบียนหมายเลขที่314นะครับ เราอยู่ในธุรกิจ agriculture หรือ ธุรกิจ เกษตรนะครับ หลักก็คือผลิตและจัดจำหน่ายอาหารสำหรับ เลี้ยงสัตว์น้ำ เรามีทุนจดทะเบียน618ล้านบาท ซึ่งเป็นทุนที่เรียกชำระแล้ว380ล้านบาทนะครับ สำนักงานใหญ่เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีโรงงานอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งอยู่บนพื้นที่62ไร่แล้วก็ มี พื้นที่ คลังสินค้าขนาด 46,000 ตารางเมตร มีกำลังการผลิตอาหารกุ้งอยู่ที่ 72,000 ตันต่อปีและอาหารปลาที่ 36,000 ตันต่อปี ปัจจุบันเรามีพนักงานทั้งหมดอยู่500คนนะครับ นอกจากธุรกิจตัวโรงงานที่เรียนไปแล้วเนี่ยเราก็ยังมีฟาร์ม อยู่ที่เป็นฟาร์มกุ้งอยู่ที่จังหวัดชุมพร แล้วก็มีฟาร์มเลี้ยงปลาที่จังหวัดกาญจนบุรี และเรากำลังจะมีเป็น R&D Center แล้วก็เป็น Training Center ด้วยที่ สมุทรสงคราม รวมทั้งเรามีศูนย์จัดจำหน่ายสินค้า อยู่10สาขาทั่วประเทศนะ สำหรับเหตุการณ์สำคัญในประวัติที่ผ่านมาของ TLUXE เราก่อตั้งตั้งแต่ปี 2530 แล้วก็ปี 31 เนี่ยธุรกิจแรกที่เราเริ่มทำมาก็จะเป็นตัวฟาร์มเลี้ยง ก่อนที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจของอาหารนะฮะ ตอนปี 2533 เนี่ยเราเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น100ล้านบาทแล้วก็ สร้างโรงงานอาหารสัตว์แห่งแรก ในปี 2537 เราเพิ่มทุนจดทะเบียนอีกครั้งเป็น125ล้านบาทแล้วก็ นำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ปี 2542 เรา เปิดโรงงานอาหารกุ้งที่จังหวัดเพชรบุรี พอมาปี 43 เราเพิ่มทุนจดทะเบียนเพื่อ ขยายกำลังการผลิตอาหารปลานะ 2544 เราเพิ่มทุนอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปลงทุนในโรงงานผลิตอาหารกุ้งที่ประเทศเวียดนาม และปี 50 ซึ่งเป็นปีที่เราครบรอบ 20 ปีเนี่ยเราก็เปิดโรงงานอาหารปลาแห่งที่ 2 ที่จังหวัดเพชรบุรี เร็วๆนี้ปี51เนี่ยเราก็เริ่มเข้ามา สู่ ธุรกิจของ อาหารและเครื่องดื่มนะ เริ่มเข้ามา แล้วปี52เนี่ย เรา rebrand โดยการ เปลี่ยนโลโก้บริษัทนะเพื่อทิศทางใหม่ของบริษัทนะ และปี2553เราเพิ่มทุนจดทะเบียนอีกครั้งเป็น618ล้านบาท แล้วก็54เนี่ยเริ่มกลับมาทำ ธุรกิจฟาร์มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็54ในปีเดียวกันเองเนี่ยเราก็ได้ เข้าซื้อกิจการ บริษัท SMP Food Product เป็นบริษัททำ อาหารนะ ครับคร่าวๆนั่นคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาของ TLUXE ตลอด 25 ปีที่ผ่านมา สำหรับ ปรัชญาในการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ย เรายึดถืออยู่ บน mission ที่เรายึดถือคือ เราดำเนินธุรกิจอยู่บนพื้นฐานด้วยความรอบคอบโปร่งใส มีความซื่อสัตย์คู่คุณธรรม เรามีทีมงานมืออาชีพที่มีความรอบรู้ มุ่งวิจัยและพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพ มีความสะดวกปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเราใส่ใจ และเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่จะอุทิศผลงานเพื่อตอบสนองลูกค้าด้วยประการที่ดีกว่า เหล่านี้คือ mission ที่เรายึดถือในการทำงานอยู่ โดยเรามีวิสัยทัศน์ในการองค์กรของเราเนี่ยมีวิสัยทัศน์ก็คือ เป็นบริษัทเด่นที่ มีจุดประสงค์แน่วแน่ที่จะผลิต ส่งมอบสินค้าและบริการ ที่มีความสะดวกสะอาดปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก โดยเรามีคำขวัญในการเปลี่ยนงานตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือ ตัวคุณภาพต้องมาก่อนทุกขั้นตอนเราสินใจเราใส่ใจ ตัวนี้คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญกับ การ สร้างความพอใจให้กับ ลูกค้าของเราเนี่ย คราวนี้มาดู Product ของเรานะ Product หลักๆของเราของ THAILUXE เนี่ยก็คงจะเป็นอาหารกุ้ง ซึ่งแบรนด์หลักๆที่เรา ถือว่าเป็น สินค้า หลักของเราก็คือจะมีแบรนด์ชื่อของเราเองคือ THAILUXE ชื่อ Lucky Deluxe ชื่อ Vanna ซึ่งแต่ละ แบรนด์ก็จะเป็นอาหารกุ้งของ สำหรับสัตว์แต่ละประเภทนะฮะ นอกจากอาหารกุ้งแล้วอาหารสินค้าหลักอีกอย่างหนึ่งประเภทหนึ่งก็คืออาหารปลา ประเภทปลาที่เราผลิตและจำหน่ายให้อยู่ก็จะเป็นปลาดุก แล้วก็อาหารปลานิลอาหารปลาทับทิมนะ แล้ว นอกจาก สินค้าหลักๆทั้งหลายเมื่อสักครู่นี้เรายังมีสินค้า สัตว์น้ำประเภทอื่นๆอีก ซึ่งครอบคลุมประเภทของสัตว์น้ำแทบทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น ปูเป็น สัตว์อื่นๆนะ โดย ระบบการผลิตของเราเองเนี่ย เป็น สิ่งที่เราค่อนข้างให้ความสำคัญมาตั้งแต่ต้นนะ